สวัสดีค่ะ นุ้ยมาแล้วนะคะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's day ประจำวันที่ 10 มิถุนายนกันค่ะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามและอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีฝนตกหนักบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนักในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนกำลังแรงค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 12 นี้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศแต่ละภาคกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะ เพื่อนๆอยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหนนะ เขียนเข้ามาบอกนุ้ยได้เลยนะคะ ว่าอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และทุกๆกำลังใจค่ะ ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี มีฝนตกตอน 8 โมงเช้าถึง 9 โมงนะคะ แล้วก็ตอน 11 โมงถึงเที่ยงด้วยค่ะ มีลมโชย ปริมาณฝน 8 โมงถึง 11 โมงเนี่ย 0.9 มิลลิเมตร และเที่ยงก็แค่ 0.1 มิลลิเมตรนะคะ พรุ่งนี้มีฝนตกตอนบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็น แล้วก็ตอน 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ที่อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี มีฝนตั้งแต่เช้าถึงบ่าย 2 มีลมอ่อนนะคะ ปริมาณฝนถึง 11 โมงเนี่ย 1.6 มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่าย 2 2.4 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนบ่าย 3 ถึง 4 โมงเย็นค่ะ มีฝนวันที่ 14 และ 17 นะ ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มีฝนตกนะคะ ตอน 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝน 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม 0.4 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงบ่าย 3 และตอน 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นค่ะ มีฝนวันที่ 14 ถึง 16 นะคะ ที่อำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ ฟ้าครึ้มทั้งวันมีลมโชยค่ะ พรุ่งนี้มีฝนละอองเล็กน้อยนะคะ ตอนบ่ายโมงถึงบ่าย 2 ค่ะ มีฝนอีกทีนะคะ วันที่ 14 ถึง 17 ค่ะ ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ช่วงเช้ามีฝนตกนะคะ แต่นุ้ยขอไม่พูดถึงนะคะ คุณชูชาติ ก็เพราะว่ากว่านุ้ยจะโพสต์คลิปนี้ มันก็เลยเวลาฝนไปแล้วและฝนก็หยุดแล้วค่ะ วันนี้ไม่มีฝนนะคะ มีลมโชยค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตอน 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น มีฝนวันที่ 14 ถึง 18 ค่ะ ที่จังหวัดลพบุรีอำเภอเมือง มีฝนตกตอน 10 โมงและตอนบ่าย 3 ลมปานกลางนะคะ ปริมาณฝน 10 โมงเนี่ย 0.2 มิลลิเมตร และตอนบ่าย 3 เนี่ย 0.5 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนบ่ายโมงถึงบ่าย 2 และตอน 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นค่ะ มีฝนวันที่ 12 และ 15 ถึง 18 คุณกิติศักดิ์คะบอกนุ้ยด้วยนะคะว่าฝนเทลงมาหรือเปล่าวันนี้ ที่อำเภอลำสนธิมีฝนตอน 11 โมงถึงบ่ายโมง และตอน 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม มีลมปานกลางนะคะ ปริมาณฝน 11 โมงเนี่ย 0.5 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 1.2 มิลลิเมตร 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม 1.9 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตอน 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม มีฝนวันที่ 12 ถึง 18 ค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ที่อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก มีฝนตกตอน 9 โมงเช้าถึง 10 โมง และก็ตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงค่ะ มีลมโชยนะ ปริมาณฝน 9 โมงถึง 10 โมง 3.3 มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่ายโมง 0.8 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็น มีฝนวันที่ 12 15 และ 17 ถึง 19 ค่ะ ที่อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง 4 โมงเย็น แล้วก็ตอน 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึง 11 โมง 2.1 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 4 โมงเย็น 4.3 มิลลิเมตร 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 0.4 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน 11 โมงถึงเที่ยง และบ่าย 3 ถึง 4 ทุ่มค่ะ มีฝนถึงวันที่ 18 เลยนะคะ ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีมีฝนตอน 9 โมงถึง 11 โมง และตอนบ่าย 3 และตอน 6 โมงเย็นก็มีฝนตกด้วยนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึง 11 โมง 1.4 มิลลิเมตร บ่ายโมงและบ่าย 3 0.3 มิลลิเมตรค่ะ 6 โมงเย็นนะคะ 0.5 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็น มีฝนวันที่ 16 ถึง 18 ค่ะ ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ ลมปานกลางค่ะ ปริมาณฝนถึง 11 โมง 6.5 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 5.2 มิลลิเมตร 6 โมงเย็น 0.1 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตอน 6 โมงเช้าถึง 11 โมง แล้วก็ตอนบ่าย 2 ถึง 6 โมงเย็นนะคะ มีฝนถึงวันที่ 18 ค่ะ จบพยากรณ์อากาศภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย